คลิปนี้ผมต้องพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยถ่ายคลิปนี้ก่อนการอัปเดตตัวเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับคุณผู้ชมเรามาเล่นอีเวนต์เรือระดับโลกกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เนี่ยเรือลำแรกของผมเนี่ยก็ได้พร้อมเทียบท่าที่จะออกแล้วนะครับเพราะผมส่งของครบแล้วเนาะนะฮะก็จะโดนปล่อยออกไปนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายแรกนะครับผมเนี่ยก็จะได้เป็นพลั่วมาสองอันนะฮะเป้าหมายต่อไปผมต้องส่งให้ได้ครบสามลำนะครับผมถึงจะปลดล็อกช่องต่อไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมขอไปผลิตของรอก่อนแล้วกันนะมาครับเรือมาแล้วฮะ มาแล้วจ้าเรือลำที่สองนะครับก็เออผมเนี่ยเปิดใช้ booster ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับมันเลยเออเติมให้ผมไปสามช่องนะฮะผมก็เลยแบบว่าสบายหน่อยนะฮะโอเคส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ต้องไปผลิตเองนะครับคุณผู้ชมครับนะเป็นคุกกี้ขนมปังขิงนะครับผมได้ผลิตรอไปแล้วเนาะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น อันนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแยมใช่ไหมโอเคนะฮะ ปะมาส่งดูนะครับโอเคได้อยู่ก็เอ่อที่มันเหลือเนี่ยผมต้องขอความช่วยเหลือแล้วแหละนะครับอ่า potion กลิ่นเลมอนนะฮะก็จะทำเพิ่มเผื่อไว้นะครับเผื่อว่าแบบไม่มีคนมาช่วยอะไรแบบนี้นะฮะโอเค เอ่อแล้วก็แยมอ่าใส่แยมไปนะครับก็จะเหลือกล่องเดียวนะครับตอนนี้มีคนมาช่วยเหลือเรือของผมแล้วนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็เป็นคนในละแวกบ้านผมนี่แหละนะฮะก็ถ้ามาดูคลิปนี้ผมก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับเรือลำที่สามของเราเอ้ยเรือลำที่สองดินะเรือลำที่สองของเรานะครับก็จะปล่อยออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเอ่อลอยไปนะครับมาครับผมเรือลำที่สามนะครับผมก็มาถึงแล้วนะฮะก็จะมีขอโดนัทนะครับผมแล้วก็ขอเลมอนนะฮะรอบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเนาะเออผมก็แบบผลิตรอไว้แล้วนะครับผมในส่วนหนึ่งเนาะเนี่ยผมขาดแค่โดนัทเนี่ยนะฮะเออโดนัทเนี่ยน่าจะมีไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับในสลับเครื่องผลิตนะฮะว่ามันมีหรือเปล่านะครับอ่าโดนัทในเครื่องผลิตนะครับมีอยู่สองอันนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันไม่พอนะฮะโอเคแล้วเราก็จะมาส่งเรือนะครับอ่าโดนัทของเราไม่พอนะครับแต่ว่าน้ำส้มเรามีพอเนาะนะครับแต่ว่าโดนัทเราเนี่ยเราต้องเปิด booster แล้วนะครับเพราะ booster ที่ผมเปิดไปก่อนหน้านี้มันหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคก็จะเติมรังเรือได้นะครับแล้วก็จะโดนปล่อยออกไปนั่นเองนะครับสำหรับเรือลำที่สามของผมนะครับก็จะบรรลุ quest ช่องที่สองแล้วนั่นเองนะครับเรือลำที่สี่นะครับก็ได้มาถึงฟาร์มของเราแล้วนะครับผมมาก็จะมาขอของที่ค่อนข้างง่ายเลยนะสำหรับผมนะฮะยกเว้น <laughs> ยกเว้นขนมขบเคี้ยวนะครับผมโอ้โหมาขอยากซะเหลือเกินนะครับนะเออนะฮะเปิด booster ไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะคลิปนี้เนี่ยแบบเออถ่ายแบบเว้นห่างกันนานอยู่นะครับโอเคตอนนี้มีคนมาช่วยเหลือแล้วนะครับขอบคุณมากนะเป็นคนในละแวกบ้านนี่เองนะครับโอเคก็จะปล่อยเรือลำที่สี่ออกไปนะครับผมอ่ะแล้วก็เรือลำต่อไปนะครับผมก็จะปลดล็อกเป้าหมายระดับโลกแล้วนะครับเนาะโอเคผมก็จะทำการเร่งเรือเลยแล้วกันเพราะมันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายระดับโลกตอนนี้เนี่ยมันสำเร็จแล้วนะครับเนาะผมก็เลยเออจะส่งแค่ห้าลำพอนะครับเรือลำสุดท้ายนะครับก็มาถึงแล้วนะครับผมก็จะทำการบรรจุของลงไปเลยนะฮะโอเคเออฝ้ายเนี่ยผม ถ้าผมบรรจุไปทั้งสามอันผมจะเหลือน้อยมากนะฮะโอเค บรรจุไปนะครับผมเออนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมบรรจุไปเลยเออเหลือไฟอันเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาใหม่นะฮะโอเคแล้วก็สามช่องที่เหลือก็ขอความช่วยเหลือนะครับโอเคผมเออไปเก็บจากเครื่องผลิตมานะฮะก็มีนะฮะอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็เหลืออยู่สองกล่องนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอเพื่อนบ้านมาช่วยแล้วกันนะตอนนี้ผมจ้างทอมไว้อยู่นะครับเราใช้ทอมไปซื้อดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับผมจะใช้ทอมไปซื้อนี่เลยครับน้ำองุ่นนะฮะเฮ้ยแต่มีคนมาช่วยแล้วว้าวขอบคุณมากครับโอ้โหคนในละแวกบ้านของผมนี่เองนะฮะโอเคขอบคุณมากเลยนะครับเขามาช่วยได้ทันเวลาพอดีแล้วเราแบบกดจ้างทอมไปแล้วนะครับโอ้โหเสียดายมากเสียดาย booster มากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็บรรลุเป้าหมายแล้วนะครับชโยนะครับเป้าหมายระดับโลกเราก็ทำสำเร็จนะครับผมส่งเรือเก้าล้านครั้งนะครับก็เตรียมตัวรอรับของกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอรอก่อนนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมบุรุษไปรษณีย์ก็เดินทางมาที่ฟาร์มของเราแล้วนะครับเห็นไหมถือกล่องบรรจุภัณฑ์มาด้วยนะครับถือกล่องพัสดุมาด้วยนะฮะนี่เลยกำลังเดินมาที่ฟาร์มของเรานะครับผมก็ที่เราทุกคนเนี่ยได้กันนะครับเนาะคนที่เออทำภารกิจได้เรือห้าลำเหมือนกับผมเนาะนะครับก็จะได้รับของขวัญชิ้นนี้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับผมอ่าหนึ่งสองสามปึ๊บอ่านี่ครับเขาก็จะมีจดหมายขอบคุณมานะครับชื่อว่าน้ำพุจันเซี่ยวนะครับผม ก็เหมือนคุ้นๆว่าเป็นแพ็กเกจเมื่อปีที่แล้วนะครับ <laughs> เออนะฮะก็ช่างมันแล้วกันนะครับเขาก็เอามาแจกฟรีในปีนี้เนาะนะครับอ่าแล้วก็เออจะกดรับไปนะครับโอเคกดรับมานะครับแล้วเราก็จะเอามาวางให้ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับมามาดูกันนะครับว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะฮะโอเค อืมก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นไอเทมฟรีที่เออควรค่าแก่การสะสมเนาะเพราะมันเป็นของฟรีนะครับใครที่ทำเรือนะครับส่งครบห้าลำนะครับก็จะได้ของชิ้นนี้ไปนั่นเองนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็กด Subscribe ให้มันถึง หมื่น Subscribe นะครับผมเป็นเป้าหมายในปีนี้นะฮะขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่กดแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย